จะขึ้นได้ยัง จะกลับคอกได้ยัง มาเร็วๆ มันค่ำแล้ว มานี่ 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 มานี่เดี๋ยวนี้ แบรี่ แบรี่ มานี่เร็ว พูดง่ายๆเร็ว มานี่เร็ว กลับคอกเร็วลูกเร็ว มานี่ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้เร็วๆ เร็วๆ มาฝั่งนี้เร็วๆ มานี่เร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ อย่าพูดยากเร็ว แบรี่ มานี่เร็วๆ มาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ มานี่เร็วๆ มา มาเร็วๆ มากลับคอกเร็ว มันค่ำแล้วเร็ว มาไปกินอาหารเร็วมา มา มาขึ้นมาเร็วๆ เร็วๆ พาน้องขึ้นมาก่อนเร็วๆ แบรี่ แบรี่ เร็วๆ กลับคอกก่อนเร็ว พาน้องขึ้นมาก่อนเร็ว มา มา ขึ้นมา มา หายาขึ้นมาเร็ว มา สรุปกินไม่ขึ้น จะขึ้นไหม มา มานี่เร็วๆ เร็วๆ ขึ้นเร็วๆ มา มาเร็วๆ ขึ้นมาเร็วๆ มากลับคอกมันค่ำแล้ว เร็วๆ เร็วๆ มา ขึ้นมา มา ขึ้นมาเร็วๆ มา มันกินไม่ได้นั่นน่ะ มา มา ขึ้นมาเร็วๆ กลับคอกเร็ว เอา วันนี้ไม่พูดง่ายเลยนี่ วันนี้ไม่พูดง่ายเลยนี่ มาเร็วๆ ไม่ฟังเลย ไม่ฟังฉันเลย